สวัสดีครับ ต้อนรับผู้ชมครับเข้าสู่ช่องรถมือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับ วันนี้อยู่กับเป็นไทยเช่นเคย และแน่นอนว่าวันนี้ผมมีรถสวยมาก ราคารถใหม่อยู่ที่ สี่ ล้านกว่า แต่วันนี้ครับ คันที่ผมจะนำเสนอคุณผู้ชมนั้น ประหยัดไปเป็นล้านแน่นอนนะครับ และสำหรับผู้บริหารสายลุยห้ามพลาดสำหรับคลิปนี้ครับ แต่ก่อนที่จะไปชมรถสวยครับคุณผู้ชมครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไว้ครับ เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามรถสวยครับ จากที่นี่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ ถ้าเกิดว่าคุณพร้อมแล้ว ผมจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับ Toyota LANDCRUISER PRADO หนึ่งห้าศูนย์ สองจุดแปด ที เอ็กซ์ Gear Auto ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ครับคุณผู้ชมครับ นี่คือรถที่สวยมากไฟย้อยแท้ๆครับคุณผู้ชมนะฮะรถปี สองพันสิบเจ็ด ที่เจ้าของเดิมดูแลดีมากๆ ออปชั่นคันนี้จัดเต็มสุดๆนะครับ และที่สำคัญอย่างที่บอกไปว่านี่คือไฟย้อยแท้ๆคุณผู้ชมนะครับ แล้วเจ้าของเดิมดูแลดียังไงนะครับอ่ะดูชุดแต่งข้างหน้าก่อน สเกิร์ตรอบคันจัดให้สวยๆเลยนะครับ แล้วที่สำคัญครับ ออปชั่นคันนี้โอ้โห เยอะมากนะครับอ่ะไปดูครับความสวยรอบๆคันนี่คือสีเดิมทั้งคันนะครับ รถคันนี้ไม่เคยทำสีมาเลยนะครับ และเจ้าของเดิมเนี่ยนะครับ ดูแลดีมาก เช็คศูนย์ตลอดเวนะครับอ้าวมาด้านข้างนะครับ ไปเรื่อยๆครับ ให้ชมความสวยก่อนนะครับ ว่านี่คือรถที่เอามาแล้วล้างจอดเลยนะครับ นี่คือรถที่ระรถที่ล้างจอดเลยคุณผู้ชมนะครับอ่ะดูรอบๆคัน เดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายไป คันนี้นะครับ ยางมิชลิน สี่ เส้นนะครับ ขนาด สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ แม็กเดิมโรงงานนะครับ แล้วก็ยางเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมดูปีก่อนนะว่า ยางปีไหนนะครับอ๋อยางปี สิบเก้า ครับ ยางปี สิบเก้า แต่ว่ายังเหลือเยอะนะครับ ยังเหลือเยอะนะ ใช้งานได้อีกเป็นแสนกิโลนะครับสำหรับยางมาดูนะครับ ด้านหลังครับ สุดยอดความใหญ่ความอลังการของเจ้า Prado หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ มันใหญ่มากนะ อย่างที่ผมได้บอกคุณผู้ชมนะครับ ว่าคันนี้นะครับคือรถสำหรับผู้บริหารสายลุยนะครับ ผู้บริหารสายลุยเนี่ยนะ ถ้าเกิดว่าอ่ะโอเคแหละขับอาจจะขับไปเที่ยวไปตรวจงานต่างจังหวัด หรือว่าขับในเมืองก็โอ้โหบอกเลยว่าทุกคนต้องเหลียวตามอ่ะนะฮะสำหรับคันนี้ครับ โอเคออปชั่นนะครับ รอบคันเซ็นเซอร์หน้าหลังมีครบนะครับ กล้องนะครับจัดให้นะครับ ไฟท้ายดวงใหญ่ๆนะเท่มากมีสัญลักษณ์ Land Cruiser นะครับผมอ่ะไปดูกันนะครับสำหรับเครื่องยนต์คันนี้ครับ ถ้าผมบอกเครื่องยนต์แล้วคุณจะตกใจเลยว่าโอ้โห นี่มัน เครื่องยนต์เดียวกันเลยนะครับ เครื่องยนต์คันนี้ครับ สองพันแปดร้อย ซีซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าครับ คันนี้คุณผู้ชม เครื่องเนี่ยนะครับ รหัสมันเป็นรหัสตัวเดียวกันกับ Fortuner เลยนะครับ นี่คือเครื่องยนต์ หนึ่ง จี ดี เอฟ ที วี ครับ นี่เห็นไหมฮะ แสดงว่า เรื่องของอะไหล่อะไรต่างๆ มันใช้ได้นะฮะ ใช้ด้วยกันได้กับ Fortuner คุณผู้ชม นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบนะครับ โฉม เอ็ม เอ็น ซี นี่ นะ อย่างที่บอกไปว่าเจ้าของเดิมดูแลดีมาก ดูของเหลวก่อน ของเหลวใสๆครับคุณผู้ชมครับ ใสมาก ใสเวอร์ แล้ว อุปกรณ์อะไรต่างๆในห้องเครื่องครับ สวยมาก นี่คือรถระดับผู้บริหารที่เขาดูแลดีมาก นะครับ อ่ะ มาดูครับที่ฝากระโปรง นะครับ ฝากระโปรงเดิมโรงงานแน่นอนแหละ นะครับ รีเบลอะไรทุกอย่างอยู่ครบนะครับ แผ่นกันความร้อนแน่นๆ และที่สำคัญไปกว่านั้นคือ น็อตไม่เคยขยับคุณผู้ชม น็อตไม่เคยขยับนะครับ นี่การันตีว่าคันนี้เจ้าของเดิมเขาดูแลดี และที่สำคัญกว่านั้นครับ ภายนอกสวยนะครับ สีดำ เข้มมากนะครับ ได้ไฟย้อยแท้ๆนะครับ แล้วที่สำคัญกว่านั้นนะครับ เครื่องยนต์สุดยอดนะครับ นี่ สวยมาก ผมใช้คำว่าที่สำคัญนี่หลายครั้งละ ไปดูข้างในครับคุณผู้ชมครับ ไปดูภายในกันว่าคันนี้นะฮะจะสวยขนาดไหน นี่คือกุญแจของเขา นะครับ นี่คือกุญแจของเขา โอเค เปิดเข้ามาครับคุณผู้ชม ฟ้าบ เห็นไหมครับ สวยมากครับภายในเบาะนะครับ สีครีมสวยนะครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้า นะครับ เบาะปรับไฟฟ้านะ สำหรับ Land Cruiser นะครับ หนึ่งห้าศูนย์ คันนี้เบาะปรับไฟฟ้า ทีเนี้ยนะครับ มาดูตรงนี้ก่อน นะครับ อ่ะ มาที่ ประตูนะครับ กระจกนะครับ เป็นกระจกไฟฟ้าออโต้สี่บาน นะ วัสดุเป็นแบบนี่ soft touch นะครับ สวยมาก แล้วดูว่าเนี่ยไม่มีริ้วรอยเลยนะ นะครับ มาข้างในนะครับ Push Start นะคุณผู้ชม มี Push Start นะครับ ปรับนะครับ พับกระจกอยู่นี่นะครับ แล้วก็ทางด้านของ Cruise Control นะครับ พวงมาลัยนะครับ เป็น Multi Function นะครับ ระบบความปลอดภัย โอ้ ยอดเยี่ยม นะครับ ทีเนี้ยนะครับคุณผู้ชมครับ ขออนุญาตสตาร์ทนะครับ ให้คุณผู้ชมได้ชม นะฮะ ว่าคันเนี้ยรถปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยนะครับ ว้าวมาก โอ้โห ดูดูดู อยากจะให้ดูตรงนี้นะ เอาใหม่น้องนุ่นนะครับ ขอนิดเดียวคุณผู้ชม ขออนุญาต อ่ะ น้องนุ่นจับตรงนี้นะ จะให้ดูว่า Prado หนึ่งห้าศูนย์ คันเนี้ยนะครับ ไฟย้อยคันเนี้ย เวลาสตาร์ทครับ มันสวยมากครับ ดูนะ ต้องเหยียบเบรกก่อนนะครับคุณผู้ชม แล้วก็สตาร์ท เห็นอะไรไหมครับ ว้าว โอ้โห สวยมากนะ ใช้งานมานะครับ เก้าหมื่น นะครับ สองพันสามสิบเจ็ด กิโลณวันที่ผมรีวิวนะ นี่ครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็เรียกว่าระบบนะครับ เตือนอะไรทุกอย่างนะ ใช้งานได้สมบูรณ์นะครับ เข้ามาภายในแอร์นะครับ เป็นแบบออโต้นะครับ จอสัมผัสนะ วิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับ หรือว่าบลูทงบลูทูธอะไรใช้ได้หมดนะครับ และระบบภายในนะครับ Airbag นะครับ ระบบความปลอดภัยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าจัดเต็มมากๆนะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เสร็จแล้วเกียร์โฟร์นะครับ เกียร์โฟร์เนี่ยหาไม่ยากคุณผู้ชม อยู่ตรงนี้ แล้วแค่นะฮะ เอามือหมุนนะครับ นิดเดียวนะครับ มีระบบตัดกำลังส่งด้วยนะครับ แล้วคันนี้ฮะใช้งานง่ายที่บอก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าแรงมากนะครับ เครื่องยนต์ สองพันแปดร้อย ซีซี ที่สำคัญกว่านั้นครับ อย่างที่บอกไปว่าคันนี้เจ้าของเดิมดูแลดีมาก book service อะไรยังอยู่นะครับ นี่ยังเหลือๆเยอะเลยนะครับสำหรับ book service เนี่ยฮะ คือเช็คศูนย์ตลอดนะเนี่ยฮะ ต้องบอกเลยว่า book service เหลือๆครับคุณผู้ชมครับนะให้ใช้ได้อีกเยอะเลยนะครับ วันนี้คุณผู้ชมได้รถสวยแน่นอนนะ แล้วตรงนี้ปรับนะฮะ มีอุ่นเบาะด้วยนะ มีแบบอุ่นเบาะให้ด้วยนะคุณผู้ชมนะครับ นี่มีอุ่นเบาะให้ด้วยนะ เวลาแบบว่าเดินทางรู้สึกว่าออยากจะสักหน่อยนะครับ ก็จัดให้นะครับ แล้วก็มี power outlet อยู่ตรงนี้สะดวกสบายนะครับ อ่ะ เปิดมาดูตรงนี้ครับ อันนี้เป็นตู้เย็นไหมช่องเก็บของนะครับ ขนาดใหญ่นะ เก็บของได้สะดวกสบายนะครับผม โอ้โห เฮ้ย มีเหรียญด้วย ใครลืมเหรียญไว้ที่นี่นะครับ อ่ะ ทีนี้ยังไม่หมดนะคุณผู้ชมนะ ภายในนะครับ คันนี้นะครับ มีซันรูฟด้วย อืม มีซันลงซันรูฟด้วยนะ โอ้โห เท่มาก และภายในสวยมากคุณผู้ชมนะครับ สวยจริงๆ ผม ผมบอกได้เลยว่าคันนี้สวยจริงๆ แล้ว คันเนี้ยนะครับ ไม่อย่างที่บอกไปว่าใช้งานมาน้อย นะ รถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ใช้งานมาน้อย แล้วก็ต้องบอกว่าสเกิร์ตเนี่ยผมลืมบอกไปว่าเป็น Club Design by Japan นะครับ นี่ อ่ะ มาดูกันนะฮะ รอบๆ อึ๊บ อันนี้ ผมไม่เปิดให้ดูแล้วกันเนาะ ผมเปิดแค่นี้นะ เพราะซันรูฟก็เนี่ย ถ้าจะเปิดจะปิดก็อยู่ตรงนี้นะฮะคุณผู้ชม <laughs> เดี๋ยวจะหาว่า เอ้ย มันเปิดใช้งานได้หรือเปล่า มันเปิดได้ ใช้งานได้ปกติ นะครับ คือใช้งานหน้าหนาวโอเคมันก็ใช้ได้แหละ แต่ถ้าหน้าร้อนผมก็ไม่แนะนำนะครับ แล้วก็หน้าฝนผมก็ไม่แนะนำด้วย นะครับ ปิดไว้ก่อน อ่า โอเค ปิดไว้นะครับ มาดูว่ารถเขาดูแลรักษาดีเนี่ยเป็นยังไงคุณผู้ชมครับ สำหรับรถที่ดูแลรักษาดีนะ ดู มันสะอาดมาก คือพวกเนี้ยมันสะอาดสะอ้านคุณผู้ชม นะครับ เบาะนะ เบาะหนังอย่างที่บอกไปว่า คือ เบาะตรงเนี้ยนะครับ ริ้วรอยการใช้งานมีแน่นอน นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว นะครับ ก็จะน่าจะเบาะเนี่ยแค่ตรงเนี้ยที่มีริ้วรอยนะ แต่ฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งข้างคนขับผมดูแล้ว แทบไม่มี นะครับ ก็คงจะใช้งานน้อยนะ ฝั่งโน้น อ่ะ มาดูแถวสองกัน นะครับ เป็นยังไง ว้าว นะครับ โห มันกว้างมากอะ่ะ ขออนุญาตนะ ผมอยากจะให้ดูความกว้างของคันนี้คุณผู้ชม ดูสิ legroom เยอะมาก สองฝ่ามือได้อะนะครับสำหรับ legroom โห กว้างมาก นี่คือรถผู้บริหารโดยแท้ทรูครับคุณผู้ชมครับ แล้วคือ headroom ก็สูง นะครับ legroom ก็กว้างนะครับ มีแอร์อยู่ตรงเนี้ยนะครับ นี่ความเย็นไม่ต้องห่วง นะครับ เย็นแน่นอนนะครับ แล้วก็มี power outlet ให้ด้วย นะ พรมนี่เป็นเป็นพรมกระดุมนะครับ ทั้งคันนะ เจ้าของเดิม ใส่พรมกระดุมมาให้ทั้งคันนะครับคุณผู้ชมครับ เสร็จแล้วปุ๊บนะ ไปดู ข้างหลังกันหน่อย นะครับ ไปดูข้างหลังกันหน่อยสิ สวยขนาดไหน อ่ะ โอเค เรามาดูกันนะครับ ท้ายนะครับ ส่วนท้ายเบาะแถวสามจะสวยขนาดไหน อันนี้เปิดออกด้านข้างนะคุณผู้ชมครับ ไม่ได้เปิดขึ้นข้างบนนะ เพราะนั้น เปิดอยู่ตรงนี้ออกมาครับ โอ้โห กว้างจังเลย นะ แล้วเบาะนะ คือพับลงแล้วมันเรียบเสมอกันนะคุณผู้ชม นะครับ เบาะพับแล้วมันเรียบเสมอกัน เป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับ นี่ เบาะไฟฟ้านะ อย่าไปดึงมั่วๆนะคุณผู้ชม อ่ะ ฟืบ เห็นไหมฮะ เบาะไฟฟ้าครับเขาใช้งานแบบนี้ แล้ว โอ้โห ผมว่าไม่ค่อยได้ใช้งานแน่นอน คือพลาสติกยังอยู่คลุมไว้เลยนะครับอ่ะมา ฝั่งนี้ชืบเห็นไหมฮะ ใช้งานได้ปกติครับคุณผู้ชมครับ รถคันนี้เจ้าของเดิมดูแลดีมาก นะ นี่เห็นไหมครับสวยงาม นะ อ่ะ แสดงให้เห็นละเราก็พับสิครับต่อไปอ่า พับฟืบ ลงไปลงไป เห็นไหมครับง่ายไหมครับวิธีการใช้งาน นี่ อ่ะพับลงไปลูก ฟืบ โอ้โห เห็นไหมครับบรรจุของได้อีกโอ้โหเยอะเลยใส่ตู้เย็นได้เป็นหลังใส่มอไซค์ได้เป็นคันคุณผู้ชม นะครับอันนี้คือเพราะเฉพาะแถวสามนะถ้าเกิดว่าพับแถวสองไปกว้างมากๆนะครับแล้วก็มี power outlet ให้ด้วยนะครับสำหรับคนนั่งแถวสามนะสามารถชาร์จแบตตรงแบตเตอรี่ได้เลยนะครับ แล้ว นะ นี่ช่องเก็บของมีอีกเพียบๆนะครับอันนี้ช่องอะไร เห็นไหมฮะ แม่แรงไม่เคยแตะพื้นโลกแน่ๆผมบอกเลยแม่แรงนี่ใหม่มากไม่เคยแตะพื้นโลกครับคุณผู้ชม อ้าว ใหม่สวยขนาดนี้ นะครับรถสวยขนาดนี้รถดีขนาดนี้ พิจารณาความสวยกันนะฮะสำหรับผู้บริหารสายลุยคุณผู้ชม นะ คันนี้รถใหม่อยู่ที่สี่ล้านกว่าบาท วันนี้มงคลคาร์เซ็นเตอร์ได้คันนี้เข้ามาครับล้างจอด นะครับเพราะว่าเจ้าของเดิมดูแลดีมาก นะครับ คันนี้ครับกับ Land Cruiser Prado หนึ่งห้าศูนย์ ที เอ็กซ์ Gear Auto ปี สองพันสิบเจ็ด ครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์นำเสนอให้คุณผู้ชมพิจารณาในราคาเพียงแค่ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทครับผม สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทครับ ราคาถูกต้องนะครับ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทสำหรับผู้บริหารสายลุยหรือคุณผู้ชมที่อยากจะได้รถสวยๆครับ Prado หนึ่งห้าศูนย์ คันนี้ สวยจบครบไม่ต้องทำอะไรเลย นะครับ จัดให้นะครับเบอร์โทรขึ้นอยู่ด้านล่างครับคุณผู้ชมครับโทรเข้ามานะครับคุณประหยัดไปล้านกว่าแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้ Prado หนึ่งห้าศูนย์ ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ครับไฟย้อยแท้ๆนะ โทรเข้ามาครับหรือว่าจะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะ inbox เข้ามาก็ได้นะครับอืมโอเคครับวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมครับอย่าลืมครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามรถสวยที่นี่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ ผมและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ